สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Boot นำทักครับ ครับมื้อนี้มาเบิ่ง เกษตรผสมผสานนะครับผม นะครับ หลังจากที่ถอน ไอ้ต้น ผักชีไปแล้วนะครับ ก็จะ เหลือต้น พริกยำ นะครับ ข้าวโพดนี่ครับตามร่อง นี่ครับ ตอนนี้พืช พันธุ์ไอ้พวกพริกกำลังจะเจริญงอกงามขึ้นครับหลังจากเอา ต้นผักชีออกแล้วครับ นี่ครับ ดินก็งามๆนะครับพี่น้อง นี่ครับดินดำ ต้นพริกก็กำลังงามครับผม มีหลาย อย่างครับอยู่ในนี้ข้าวโพดก็มี ปลูกแซมกันไปครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้อยากเฮ็ดการเกษตรแบบผสมผสานนะครับ นี่ครับ มีปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับนี่มีกระทั่งมะละกออยู่ในนี้ครับ เดินตามรอยพ่อครับผม นี่ เอาตัวนี้ออกแล้วเป็นพืชหมุนเวียนครับนี่ครับพริกตอนนี้พริกกำลังพริกอันนี้พริกย่ำนะครับนี่เด้อ กำลังออก นี่ครับ อันนี้จะเป็น มะเขือน้ำหอมครับนี่อยู่ในนี้ทางนี้จะเป็นมะเขือหลอดไฟนะครับ นี่ครับ ในพื้นที่ เกือบ6 ไร่นะครับ นี่ครับ มะละกอก็มี นี่ ทางนี้จะเป็น ใบกะเพราครับ กะเพรา คลิป ย้อนหลังตะกี้ กะเพรากำลังลงตอนนี้ก็ ขึ้นมาแล้วครับ เจริญงอกงามครับนี่ สวยๆทั้งนั้นครับฝั่งนี้ก็เอา ผักชีออกแล้ว ก็สิเหลือพวก ต้นมะเขือนะครับ ปลูกแบบผสมผสานกันไปเลยนะครับ นี่ครับ ผักชีลาวก็มี คือรายได้หลักก็จะเป็น ใบกะเพรา ทุกต้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ